ที่เด้นี่ก็แม่นไปคืนได้เหมือนกัน พอแล้ว
ใช่
เออค้างหาต้องเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ดีกว่า
ก่อน เดี๋ยวผมลองคลิกที่ F สิบหก มันน่าจะขึ้นมาหน้าตาครับ
พริกคั่วเองค่ะแล้วก็จะเป็นหอมแดงค่ะเอาไว้กินแก้ตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอันนี้คือเป็น signature ของเราก็คือข้าวซอยผัดแห้งแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ่อปูนิ่มค่ะปูนิ่มนี่สามารถทานได้ทั้งตัวเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องแกะหรืออะไรเลยค่ะก็คือทานได้ทั้งตัวใช่ค่ะคือเป็นปูนิ่มทานได้ทั้งตัวเลย
เป็นเนื้อปูอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ด้วยความที่ปกติเอ่อชอบทานข้าวซอยกันอยู่แล้วที่บ้านเนี่ยค่ะแล้วทีนี้เอ่อตัวพี่ชายค่ะไปทำงานเป็นเชฟโรงแรมห้าดาวที่เกาะสมุยมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เขาทำในส่วนของอาหารญี่ปุ่นค่ะทีนี้ก็เลยเป็นที่มาของการเอาข้าวซอยของบ้านเรามาเอ่อปรับปรุงในความเป็นฟิวชั่นที่ผสมผสานกับความเป็นญี่ปุ่นด้วยการเพิ่มท็อปปิ้งให้มันดูหลากหลายน่าทานขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คงรสชาติความเป็นข้าวซอยดั้งเดิมไว้ ค่ะ ตอนนี้มีอยู่ที่มีทั้งหมด สิบสาม หน้าค่ะ แต่อนาคตอาจจะเพิ่มได้ ตอนนี้ถ้าเป็นตัวเด่นๆของทางร้านเลยจะเป็นเอ่อตัววากิวค่ะ แล้วก็จะเป็นปูนิ่มกุ้งย่าง แล้วก็จะมีเนื้อน่องลายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะอยู่ทั้งหมดจะอยู่ในเมนูเลยค่ะ แต่ลูกค้าส่วนมากที่มาอย่างถ้าเป็นต่างชาติเขาจะเขาจะสามารถเลือกอย่างเอาหน้านี้ผสมกับหน้านี้คือเลือกได้เอง adapt ได้เองเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ากลุ่มลูกค้าหลักๆนี่เป็นต่างชาติหรือว่าไงครับ
เอ่อหลักๆก็ยังเป็นคนไทยอยู่ค่ะแต่ว่าต่างชาติก็รู้สึกว่าเอ่อเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกรู้สึกว่าอย่างอาหารข้าวซอยเป็นอาหารเหนือเป็นอาหารไทยค่ะรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจกับคนไทยที่ที่อาหารของเราแบบเอ่อเป็นน้ำซุปอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยค่ะ
อ๋อ